ในบางครั้ง ระหว่างเสี้ยววินาทีสั้นๆ ชีวิตของผู้คนกว่าร้อยชีวิต ถูกแขวนอยู่กับการตัดสินใจเพียงไม่กี่คำ บันทึกเสียงจากกล่องดำของเที่ยวบิน เจ็ด ซี สองสองหนึ่งหก ของสายการบินเจจูแอร์ที่ตกใกล้เกาะเชจู ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนแล้ว มันไม่ใช่แค่ข้อมูลทางเทคนิค แต่มันคือเสียงของมนุษย์ในช่วงเวลา เจ็ดสิบห้า วินาทีก่อนโศกนาฏกรรม เช้าวันนั้น เครื่องบินกำลังเตรียมลงจอด เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสิบเอ็ด วินาที นักบินผู้ช่วยตะโกนขึ้นมาว่า นก มีนกเยอะมาก รายงานของคณะกรรมการสอบสวนระบุว่า มีฝูงนกมากถึงประมาณ ห้าหมื่น ตัว อยู่ใกล้รันเวย์ในขณะนั้น กัปตันตัดสินใจยกเลิกการลงจอดทันที และสั่งให้เครื่องบินบินวนใหม่ แต่เพียง หก วินาทีหลังจากนั้น กล่องดำบันทึกเสียงการกระแทกอย่างรุนแรง และเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของกัปตัน ลำตัวเครื่องบินได้รับความเสียหายอย่างหนัก ลูกเรือพยายามทำทุกอย่างที่คู่มือฉุกเฉินบอกไว้ เปลี่ยนไปควบคุมด้วยมือ ปิดเครื่องยนต์ที่เสียหาย กดสวิตช์เตือนไฟไหม้ ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลาเพียง สิบห้า วินาที แต่เครื่องบินยังคงสูญเสียกำลัง และในเวลา เก้านาฬิกาสองนาที หลังจากส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเมเดย์ มันก็พุ่งชนโครงสร้างนำทางที่ปลายรันเวย์ ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เหลือเพียงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสองคนที่รอดชีวิต การสอบสวนไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องฝูงนก คณะกรรมการยังพบว่า โครงสร้างนำทางที่เรียกว่า Localizer ถูกสร้างบนเสาคอนกรีตแข็ง แทนที่จะเป็นโครงสร้างเปราะบางตามหลักความปลอดภัยสากล แม้ว่ามันจะตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามระยะ แต่รูปแบบของโครงสร้างกลับทำให้แรงกระแทกกลายเป็นหายนะที่รุนแรงยิ่งขึ้น ตัวแทนรัฐสภาคิมโซฮี กล่าวอย่างชัดเจนว่า ความรับผิดชอบต่อโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ควรตกอยู่แค่นักบินเพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องรวมถึงการจัดการสนามบิน ระบบความปลอดภัย และการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ครอบครัวของผู้เสียชีวิตกลับตั้งคำถามว่า การสอบสวนกำลังพยายามโยนความผิดออกจากหน่วยงานรัฐ ที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยหรือไม่ วันนี้รัฐสภาเกาหลีใต้ได้เริ่มการสอบสวนระดับชาติแล้ว และคำถามสำคัญไม่ใช่แค่ว่า เครื่องบินตกได้อย่างไร แต่คือระบบที่ควรปกป้องชีวิตผู้คนพลาดตรงไหน
Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์